สวัสดีค่ะ มาค่ำท่านผู้ชม มื้อนี้มาสรุปลาวค่ำอีกแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ค่ำมากเลยท่านผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ขอกำลังแรงใจเช่นเคยท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งสรุปลาวกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ มื้อนี้สรุปลาวพัฒนายากยากท่านผู้ชม เลขแอดมินบ่ชนกัน มื้อนี้ชุดสรุปลาวแอดมินหนูน้อย มักค่อยจัดเด้อท่านผู้ชม เลขแอดมินบ่ชนของปู่ของแม่นางของพ่อกม. 10 เลยท่านผู้ชม แล้วกะเลขเด่นแอดมินมันบ่ชนกัน มื้อนี้บ่ฟันรูดให้เด้อค่ะเด้อ เมื่อคืนนี้กะบ่ฟันท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้ฟันรูดให้เด้อค่ะเด้อ แอดมินจะเจาะให้ท่านผู้ชม ค่ะ สำหรับสูตรแรก รวมเด่นตารางนะคะ รวมเด่นตารางไม่มี 4 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก ได้เด่น 3872 นะคะ ดับร้อย มื้อนี้ดับร้อยแอดมินเด่นมากนะคะ ถ้ามาก็ไม่รู้จะอยู่หลักไหน อาจจะมาหลักร้อยเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เด่นชนดับให้เลือกเด่นเด้อท่านผู้ชม วันนี้ 6 ก็ยังเด่นมากนะคะ ดับร้อยได้ดับ 6 นะคะ ดับร้อยหน่วยล่าง เด่นสายรูดนะคะ เด่นสายรูดสายรูด งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 4 กับ 5 ต่อมาสูตรนี้ท่านผู้ชม เด่นชนเด่น 4 สูตรนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ประกบคู่กันได้อยู่นะคะ ที่ 59 ท่านผู้ชม ที่ 59 เลขเด่นชนกัน 6 6 6 มาท่านผู้ชม แต่ว่าประกบคู่กันได้แค่ 59 95 เด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่ตามเด่นชนเด่นเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม เด่นชนเด่น 4 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 ได้เด่น 1 3 2 สูตรที่ 2 ได้เด่น 0 กับ 6 สูตรที่ 3 ได้เด่น 9 กับ 0 สูตรที่ 4 ได้เด่น 6 กับ 9 เลขชนกันไปที่ 9 9 ชนกัน 6 6 ชนกัน 0 0 ชนกันเด้อท่านผู้ชม ต่อมารวมเด่นทั้ง7สูตรนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ได้10โตเลยท่านผู้ชมซึ่ง เลขมันชนกัน แค่สูตรละ โตท่านผู้ชม สรุปยากมากเลยนะคะงวดนี้2 2 2ชนกัน2สูตร3 3 3 3ชนกัน3สูตร1 2 3 4 4 5 5 5 7มีตัวหนึ่งท่านผู้ชม8 8 2ตัว6 6 6 2ตัว0 0 1 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลขมี10ตัวเลยท่านผู้ชม3นี่ชนกัน3สูตร3เด่นกว่าหมู่3เด่นมาก3กับ2มื้อนี้แอดมินมัก2เด้อท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันมื้อนี้แอดมินว่าสูตร2นี่ท่านผู้ชมเด่น2ตัวสูตร2 8กับ9มันบ่เด่นไหมท่านผู้ชม8กับ9ไม่เด่น สูตรรูดยังหลุดอยู่4กับ5สูตร2ตัวสูตรที่2แอดมินว่าเด่น2ถ้าสูตรเดินต่อก็น่าจะเป็น2 4นี่บ่น่าใช่ท่านผู้ชมถ้าสูตรนี้เดินต่อก็ต้องน่าจะเป็น2นะคะ มาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน มาเบิ่งว่าแอดมินสิจับให้แบบใดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาได้แบบนี้เด้อค่ะเด้อก็เจาะแตกไปที่59นะคะได้3งวดติดท่านผู้ชม งวดนี้ ยากอีหลีท่านผู้ชมเลขแอดมินบ่ชนกันผิดถือ อย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชม มาวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชม หากพ่อแม่พี่น้องมัก ที่แอดมินประกบคู่ให้ จังเอาเด้อค่ะเด้อถ้าบ่มัก เบิ่งไปก่อนท่านผู้ชมงวดนี้เบิ่งไปก่อน ชุดสรุป แอดน้อยวันนี้นะคะ วิน 205 613ท่านผู้ชม แอดมินคัดเด่นออกมาได้ ก็คือ 205 613ท่านผู้ชมนอกนั้นแอดมินบ่เด่น 7 8 9 4 ไม่เด่นค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดมิน ขอพักสายรูดเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่จะรูดกลับไปเบิ่งสูตรรูดท่านผู้ชม สูตรรูดคือเด่น4กับ5นะคะ งวดที่ผ่านมารูดท่านผู้ชมงวดนี้งดก่อน เมื่อนี้แอดมินมัก2เด้อท่านผู้ชม ชอบ2นะคะ ชอบ2วันนี้เด่น2กับ6เด้อท่านผู้ชมเด่น2กับ6บ่ฟันรูดให้เด้อค่ะเด้อ ประกบคู่เด่นนะคะ62 61 21 32 52และ51มักน้ำบัวท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินประกบคู่ใดเท่านี้ท่านผู้ชม ผิดถึกอย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชม เหล็กเด่นหนูหน่อยบ่ชนกับของปูของพอของม10เลยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดมักนำคอยจัด เน้น62 มักน้ำบัวท่านผู้ชม แอดมินสรุปได้แบบนี้8กับ9แอดมินตัดออกเลยเพราะว่ามันชนสูตรนี่ งวดที่แล้วมันหลุดเด้อท่านผู้ชม มักสูตรนี้ท่านผู้ชมถ้าสูตรนี้เดินต่อก็ต้องเป็น2 2 6 2 3 2 0 2 1ท่านผู้ชม ถ้า2มา2 6 2 3 2 0 2 1ถ้า2บ่มา ก็คือหลุดท่านผู้ชม เลขแอดมินต่ำท่านผู้ชม วันนี้เลขไม่สูงนะคะ ของปูของพ่อก็ม10ของแม่นางเลขสูงเด้อท่านผู้ชม แอดมินสรุปได้แบบนี้เด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลขวิน205613นะคะประกบคู่62 61 21 32 52 51 3ตัวประกบคู่ให้1คู่นะคะ062เอาเมดเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดจะเอาอย่าเลือกดิ แม่นางเด่น9กับ8พุ่นเด้อท่านผู้ชม แม่นางเลขวิ่งเลขเด่น9กับ8บชนกันเด้อท่านผู้ชมไม่ชนกันนะคะ ปูสังขะเด่น4 5 6แต่ว่าประกบคู่ บชนกันเด้ท่านผู้ชม ของหนูน้อยมีหากับ6อยู่แต่ว่าประกบคู่ บติด7ติด8ติด9เด้อค่ะเด้อ ปูฟันรูด4ท่านผู้ชม ท่านใดมักน้ำปูรูด4เด้อค่ะเด้อ รูด4นะคะ ปูเด่น4ท่านผู้ชม แอดมินว่า4บ่เด่นนะท่านผู้ชม ชุดเต็มบนล่างพ่อกม10เลข3สำนักมีแต่สูงสูงท่านผู้ชมมีหนูหน่อยบ่คือหมู่เด้อค่ะเด้อ ใครจะอยู่ใครจะไปท่านผู้ชม ชุด เด่นหลัก10หลักหน่วยพ่อกม10ชุดเด่นพ่อกม10เด่น9กับ5มีหาอยู่ดิท่านผู้ชม เตวา บ่ชนกันเลยท่านผู้ชม พ่อกม10ประกบ56 58 59ของหนูน้อยประกบ52 51ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะแอดมินเห็นเลขชนของ3สำนักก็คือ96เด้อท่านผู้ชม96ของ3สำนักของเพิ่นชนกันที่96เด้อท่านผู้ชม ปู่สังขะมี96นะคะ ปู่สังขะมี96ของแม่นางมี69ท่านผู้ชมมี69นะคะอ่ะท่านผู้ชมมักสำนักใดเลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อส่วนชุดสรุปแอดมินมื้อนี้สิเป็นจังใดรอชมผลงาน สองทุ่มครึ่งนะคะมักกะจัดคัดกระเบิงก่อนท่านผู้ชมงวดนี้จับให้หน่อยนำดิท่านผู้ชมจับให้หน่อยนำแอดมินสรุปได้เท่านี้ท่านผู้ชม จะมาตามนัดไหมค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆปังๆถือหวยลาวพัฒนาไปนำกันเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ